นึกว่าฝาแฝดชาวเน็ตลงมตินางเอกคนนี้ช่องเจ็ดยิ่งนานยิ่งเหมือนดาวิกา ใครหลายๆคนก็ออกปากทักกันไปแล้วตั้งแต่ช่วงที่นางเอกคนสวยมุกดา นรินทร์รักษ์ นางเอกลูกหมอวิกเจ็ดสี สีหน้าสีตา มุมคล้ายกับนางเอกสตาร์รุ่นพี่ใหม่ดาวิกาโฮเน่ ล่าสุดนั้นกระแสเรื่องนี้ก็กลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้งโดยเฉพาะหลังจากที่สาวมุกนั้นโพสต์ภาพเซตใหม่ สุดสวยออร่าซุปตาผวยพุ่งเซตนี้ที่ดูเผินๆก็นึกว่าแฝด นึกว่าฝาแฝดขนาดนี้ อนาคตฮอตตามกันแน่นอน สวยขึ้นและสวยขึ้นทุกวัน ขนาดนี้ไม่ปังได้ไง